ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอัดคลิปวิดีโอสอน PowerPoint นะครับ แบบเห็นหน้าผู้สอน ทำได้ง่ายๆครับ โดยด้วยโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบเก้า เวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ มันมีคุณสมบัติแล้วก็มี เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ มากมายให้ลูกเล่นให้เราได้ใช้ นะ โดยเฉพาะการ อัดคลิปวิดีโอแบบเห็นหน้าผู้สอน ตรงนี้ดีมากเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไป ติดทำการติดตั้งก่อนนะครับ จะให้ลิงก์ไว้แต่ลิงก์เป็นของที่ทาง YouTube เนี่ยมีผู้เขาสอนไว้แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลิงก์ของตัวเองนะครับ แต่ว่าเป็นลิงก์ของ ที่มีคนเขาสอนมาอยู่ใน YouTube แล้ว ใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ ไปติดตั้งเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับขั้นตอนนะครับของการที่เราจะ อัดคลิปวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมาเปิด โปรแกรม PowerPoint นะครับ ที่เราบันทึกเราเตรียมไว้สำหรับที่จะอัดบันทึกนะครับ เราจะดูได้ไงว่าเวอร์ชันของเรา PowerPoint ของเราที่เรามีอยู่นั้นเป็นของเวอร์ชันไหน ก็ไปที่นะครับ เอาเมาส์ไปที่คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาบัญชี บัญชีมันจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันยาวก็คลิกตรงเพิ่มเติม แล้วก็คลิกที่บัญชี โอเคครับ ดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Office Microsoft Office Professional Plus สองพันสิบเก้า โอเค แสดงว่ารุ่นนี้เราใช้ได้ นะใครที่ยังไม่มีรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปติดตั้งเอานะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็ ถ้าติดตั้งไม่เป็นก็หาผู้รู้นะครับ ช่วยติดตั้งให้นะครับ โอเค กลับมาหน้า PowerPoint นะครับ PowerPoint สองพันสิบเก้า ตรงนี้มันมีเครื่องมือ ที่สำคัญที่สุดก็คือมี ปุ่มสำหรับการบันทึกวิดีโอนะครับ เรามาดูนี่ครับแถบเครื่องมือนะครับ เมนูนี่ก็เมนูตรงนี้การบันทึกเนี่ยเราคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกปั๊บมันก็จะมี เนี่ยปุ่มที่เราให้เลือกได้ใช้งาน สำคัญที่สุดคือที่เราจะอัดวันนี้ที่จะแนะนำก็คือปุ่มแรก แต่ว่าแนะนำปุ่มอื่นไปด้วย ตรงนี้คือปุ่ม screenshot คือการจับภาพหน้าจอ พอเราคลิกที่ screenshot เนี่ยจับภาพหน้าจอเนี่ย ปุ๊บ มันก็จะจับภาพทั้งหมดเลย ภาพหน้าจอของเราที่อยู่เนี่ย ปั๊บนะแล้วก็เอาเข้ามาใส่ใน วิดีโอหมายความว่าหน้าจอใดที่เราเปิดอยู่เนี่ยมันจะจับหมด แต่ตรงนี้เราไม่ใช้เราก็ขออนุญาตลบ นะกลับมาตรงนี้ใหม่นะครับ การบันทึก ไอ้ปุ่มที่สองปุ่มที่สามตัวนี้คือการบันทึกหน้าจอ นี่คือบันทึก หน้าจอคือบันทึก ปกตินะครับบันทึกคือสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดในนี้แต่จะไม่เห็นภาพตัวนี้จะไม่เห็นผู้บรรยาย นะครับ ก็เหมือนกับตัวแต่จับภาพหน้าจอบันทึกวิดีโอ ของ Windows ก็มี Windows สิบ หรือโปรแกรมอื่นที่หลายท่านเคยใช้นะครับตรงนี้เราก็จะ แค่แนะนำบอกให้รู้เท่านั้นเองนะครับว่า PowerPoint PowerPoint มันทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้แทรกวิดีโอแทรกเสียงอันนี้บันทึกเป็นแบบ นำเสนอสไลด์โชว์ด้วยนามสกุล พี พี เอส ถ้าเวอร์ชันใหม่ก็จะเป็น พี พี เอส เอ็กซ์ นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน ปุ่มสุดท้ายนี่คือหมายความว่าหลังจากที่เราบันทึกวิดีโออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งออกเป็นวิดีโอเป็นไฟล์วิดีโอนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้บันทึกนะครับมันจะคลิกส่งส่งออก ขนาดไฟล์ โอเคครับแนะนำปุ่ม ที่มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มลงมือได้เลยนะครับ มาที่ปุ่มแรกนะครับซ้ายสุดตรงนี้ครับ คลิกมันจะมีมันจะมีอ่าโอเคเข้ามาเลย อีกนิดหนึ่งนะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ย มันจะมีบอกว่าเราจะบันทึกจากไหน จากสไลด์ปัจจุบันหรือจากจุดเริ่มต้นเราก็จากจุดเริ่มต้นแล้วเราเข้ามาโอเคนะครับ พอเข้ามาตรงนี้มันจะมี เครื่องมือคืออันนี้ปุ่มบันทึก พอเราพร้อมปุ๊บเรากดตัวนี้คือไม้พร้อมพร้อมที่จะบันทึกแล้วมันก็จะให้สัญญาณสาม สอง หนึ่ง อันนี้ก็บันทึกได้เลย ปุ่มนี้คือหยุดหยุดบันทึก นะหยุดบันทึก ส่วนอันนี้คือบันทึกย่อเป็นคำอธิบายสไลด์ของเรานะครับว่าเรามีคำอธิบายสั้นๆใครมีก็พิมพ์ตรงนี้สามารถดูได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นปุ่มสำหรับล้างล้างบันทึกอันไหนที่เราไม่เอาหรือล้างทั้งหมดหรือล้างเฉพาะสไลด์ที่เราเอ่อไม่เอาแล้วเราก็สามารถล้างทิ้งได้ ส่วนอันนี้อันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าใครมีกล้องหลายตัวนี้ต้องตั้งค่าตัวนี้ก่อน ครับอันนี้คือเลือกอย่างนี้มีสองตัว เนี่ย อันนี้ตั้งไว้สองตัวคือตัวหนึ่ง ใช้อัด ขั้นตอนการบันทึกตัวนี้ นะครับเราก็เลือกตัวนี้ให้ถูกต้องแล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนก็เลือกไมโครโฟน นะไมโครโฟนก็เป็นของของเครื่องนะตัวนี้ เสร็จแล้วพอมาด้านล่างด้านล่างก็จะมีอันนี้คือปิดไมโครโฟนปิดเสียงเสียงก็จะไม่มี นะ มันปิดไมโครโฟนนี่มันจะปิดหมดนะอันนี้คือ ปิดภาพมีเสียง ส่วนอันนี้เป็นการปิดการแสดงตัวอย่างของกล้องคือบางที สไลด์ที่เรานั่นปุ๊บมันบังเนี่ยเราก็ปิดได้ จะเปิดปิดก็ได้ไม่ได้มีผลเพราะว่ากล้องเรายังอัดอยู่เสียงก็ยังบันทึกอยู่ โอเค ทีนี้ PowerPoint มันดีอยู่ตรงว่า PowerPoint มันมีเครื่องมือ อันนี้เป็นปุ่มเลเซอร์ การนำเสนอ ชี้เหมือนกับว่าเรา ชี้จุดสำคัญอันนี้ชี้จุดสำคัญ อันที่สองก็คือ ดินสอ เขียน โอเคถ้าเราต้องการเขียน ลบก็คือยังลบ ส่วนอันนี้คือเน้นสี เน้นสีเน้นเน้นสีแถบสีเน้นสี สามารถเลือกสีเปลี่ยนแปลง ขีดเขียนได้เราก็ลบ นะตรงนี้ของ PowerPoint มันมีเครื่องมือ แต่ในที่เราอัดด้วย Zoom นะครับมันก็จะมีตัวนี้ อันนี้เหมือนกัน Zoom จะมีลูกเล่นมากกว่า พิมพ์ข้อความได้ พิมพ์สี่เหลี่ยมก็ได้โอเค ไฮไลท์ลูกศร อย่างลบ ปากกาเลือกขนาด ลบทั้งหมดเลยก็ได้โอเคอันนี้อันนี้เป็นเครื่องมือของ ซูมนะครับเราบันทึกด้วยซูม โอเคครับตอนนี้พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือเตรียมบันทึกกันได้เลยนะครับโอเค ก่อนอื่นแนะนำตัวช่วยตัวนี้นะครับตัวช่วยคือ อันนี้คือ รีโมทคอนโทรล ตัวนำเสนอนะครับ อของยี่ห้อโอเกอร์นะครับโอเกอร์นี่ ราคาก็ห้าร้อยสิบบาทนะครับซื้อใน Lazada ห้าร้อยสิบบาทถึงเก้าร้อยกว่าแล้วแล้วแต่ใครจะไปซื้อนะครับเพราะว่าราคามันต้อง search ต้อง search หาดูที่ถูกที่สุดเนี่ยอันนี้ ถามว่าปกติซื้อทั่วไปเนี่ยหลายคนก็จะซื้อแบบมีแค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ออก แต่อันนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ volume ปรับ ดูด้านซ้ายเห็นไหมครับเห็นไหม เสียงลดได้ เห็นไหม โอเคลดเสียง โอเคลดได้ตรงนี้ ตัวนี้คือแนะนำนะครับไปไปซื้อนะครับเราจะได้มีตัวช่วยเราไม่ต้องเอามือไป คลิกเมาส์เลื่อนตัวนี้ เราใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย หรือใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการนำเสนอของเรา สามารถเนี่ยอันนี้ให้ดูว่ารีโมท บันทึกมีใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย โอเคพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับเตรียม เลื่อนเมาส์อันดับแรกคือเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มบันทึกนะครับกดบันทึกปุ๊บมันจะให้สัญญาณ พร้อมนะครับกดคลิก สาม สอง หนึ่ง ครับธรรมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีนะครับปัญหาถามตอบวิชาธรรมวิภาคหมวดสองนะครับธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษานะครับ ปัญหาทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันจำนวนเท่านี้กี่ข้อก็แล้วแต่ ข้อสอบที่เราออกครับอันนี้ทำเพียงแค่สองข้อพอเพราะว่ามันจะ แค่นำเสนอ ถ้าเราห้าสิบข้อเราก็บอกปัญหาทั้งหมดมีทั้งหมดห้าสิบข้อนะครับแต่ละข้อมีช้อยให้เลือกกขคงให้นักเรียนเลือกช้อยที่ถูกต้องเพียง ข้อเดียวนะครับแล้วตอบหนึ่งข้อถูกหนึ่งข้อได้หนึ่งคะแนนห้าสิบข้อห้าสิบคะแนน ถ้า ห้าสิบข้อก็ห้าสิบนาทีเวลาในการตอบเอาครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาตอบปัญหากันได้เลยนะครับพร้อมแล้วนะครับลงมือได้เลยครับปัญหา ปัญหาข้อที่หนึ่งงานผิดพลาดเพราะขาดธรรมข้อใด ก็ ธรรมมีอุปการะมาก ขอธรรมเป็นโลกบาล คอธรรมอันทำให้งาม งอธรรมหาได้ยาก เราก็จะมีเวลานะครับในการจะก็บอกนักเรียนนะครับ คำตอบกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง เพียงข้อเดียวนะครับให้เวลาสิบวินาทีอ่าก็จะมีนาฬิกาเห็นไหมครับนาฬิกาด้านนี้เราก็คลิก คลิกเมาส์ที่นาฬิกาตรงนี้ครับสิบนาทีปุ๊บอ่าก็จะจับเวลา ตัวนี้ตัวนี้เราก็ต้องไปทำเองนะครับมันเป็นเทคนิค โอเค เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ทำมีอุปการะมากนะครับเห็นไหมครับว่า ถ้าเรานำเสนอแบบนี้แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะสนุก แล้วก็ทำให้การเรียนนี้มันไม่น่าเบื่อเพราะมันอย่างน้อยเนี่ยเห็นหน้าผู้สอน อันนี้พูดถึงว่าเฉพาะอัดคลิปไว้เฉยๆแล้วไปนำเปิดสอนหรือว่าเอาไปให้กับเด็กแต่ส่วนการที่จะอัดแล้วออก ออกสดโดยใช้โปรแกรมอื่นร่วมนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่นี่คือแนะนำเฉพาะขั้นตอนของการอัดคลิปสอนวิดีโอ PowerPoint นะครับให้เห็นหน้าผู้สอนอ้าวปัญหาข้อต่อไปอนักเรียนครับดูนะครับเราก็ใช้ รีโมทตัวนี้ช่วย ปัญหาข้อที่สองเมาไม่ขับสอนให้มีธรรมข้อใด กกตัญญูกตเวที ขอขันติ คอหิริ งอสติ กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะครับ ให้เวลาสิบวินาทีนะครับจับเวลาแล้ว ติ๊กตอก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 คิดออกให้ออกนะครับคิดให้ออกนะครับ ได้ในใจนะครับ ข้อไหนครับ นักเรียนก็จะตอบ แต่ถ้าถ้าแบบ เราเรียนกันแบบออนไลน์ คือใช้โปรแกรมอื่นช่วยไม่ว่าจะเป็น Meet หรือว่า Zoom ก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มีการถามตอบกันให้นักเรียนเอ้านักเรียนว่าข้อไหนข้อกอขอคองอเอาเลือกเอาเด็กชาย สมชายกอหรือคอกอขอเอาขออันนั้นคอเอาทีนี้เรามาดูเฉลยนะครับ คำเฉลยคือที่ถูกต้องคือข้ององูเห็นไหมครับตอนนี้เอาละครับ ขั้นตอน บันทึก ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่เป็นการแนะนำหลังจากที่เราอัดบันทึกจบแล้วเนี่ยหรือสอนจบเนี่ยเราก็ปิด ในส่วนนี้เลยคือปิดตรงนี้เลย เห็นไหมครับนี่วิดีโอจะมาอยู่นี่แหละ แต่ละแต่ละหน้าที่เราบันทึกไป
ธรรมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนการศึกษาชั้นปีครับปัญหาถามตอบวิชาธรรมภาคหมวดสองนะครับการศึกษาชั้นปีระดับประถมศึกษาครับ
อันนี้เป็นแผ่นที่สองนะครับแผ่นที่สามแผ่นสุดท้าย ทีนี้ถ้าเกิดมีแผ่นไหนที่มัน
จบเพียงเท่านี้นะครับ
สมมุติว่ามันอัดแล้วมันผิดพลาดเราก็สามารถกลับไป ที่บันทึกใหม่นะครับ กลับไปบันทึกใหม่ เราแผ่นนี้สมมุติว่าถ้ามันผิดนะครับ หน้านี้ เราก็สามารถที่จะล้างล้างหน้าล้างทั้งหมดหรือว่าล้างเฉพาะหน้า ก็จะดูอันนี้สามารถที่จะเลือก ว่าจะล้างหน้าไหนล้างหน้านี้หน้าปัจจุบัน หรือว่าล้างทั้งหมดล้างแล้วเราอัดใหม่เฉพาะหน้าของมันอันนี้สามารถทำได้นะครับ ทดสอบจะทดสอบเล่นดูก็ได้
ปัญหาข้อที่หนึ่งงานผิดพลาดเพราะขาดคำข้อใดก คำนี้ประการ
โอเคครับในส่วนที่เขากลับไปแก้ไขอันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเรามาดูตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าตอนที่เราอัดเนี่ย แล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่สวย เพราะเพราะมันดีมันมีคุณสมบัติที่ว่า ตรงนี้ครับมันสามารถแต่งได้ โอเคไอ้ขยับเนี่ยมันทำได้ทุกทุกอันอยู่แล้วโปรแกรมอื่นก็สามารถ แยกซ้ายขวาอยู่กลางอยู่ไหนที่มันไม่บังแต่ว่า ของ PowerPoint สองพันสิบเก้า มันมีคุณสมบัติตรงนี้เราคลิกที่วิดีโอที่เราบันทึกเนี่ยเสร็จแล้วเราไปที่รูปแบบ โอเค เห็นไหมครับพอรูปแบบปุ๊บจะมีตัวนี้สไตล์สไตล์ของวิดีโอเนี่ยเราสามารถเลือกสไตล์แบบที่เราต้องการได้เป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวให้ดูนะครับมันได้หลายแบบโอเค ในชิ้นนี้ขอเลือกเป็นแบบ วงรีนะครับ แล้วก็เส้นขอบ เราก็เลือกสีของเส้นขอบ แล้วปรับขนาดให้มันเล็ก เพื่อที่ว่า เราจะให้วางไม่ให้มันบังข้อความหรือบังส่วนไหนที่มันไม่ไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ย โอเค ปรับให้ได้ขนาดนะเห็นไหมครับสวยงาม ภาพต่อไป หน้าต่อไป ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเราคลิกที่วิดีโอแล้วก็ไปที่รูปแบบ แล้วก็ไปที่สไตล์วิดีโอ เลือกวงรีอันนี้แล้วก็เส้นขอบ แล้วก็ คลิกที่ เอาเมาส์คลิกนะครับกดชิป เลือกแล้วก็ ให้พอดีให้ปิดรูปผมพอดี โอเคแล้วก็ภาพต่อไป สไตล์วิดีโอ ปึ๊บ เส้นขอบ ถ้าให้มันเป็นวงให้มันเป็นวงที่มาตรฐานก็คือกดชิปค้างไว้นะครับทุกส่วนเท่ากัน อ่ะโอเคตอนนี้ เรียบร้อยแล้วเราปรับแต่งได้แล้วนี่คือข้อดีของ PowerPoint ซึ่งมันสามารถปรับแต่งและดูสวยงามเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับก็ยังมีหลง ตรงนี้หลงอยู่ก็ คือต้องปรับแต่งให้หมดทุกทุกอันเลยนะครับ มันอาจจะช้านิดนึงแต่ว่ามันดีนะครับตรงเราจะเอาแบบ สี่เหลี่ยม ไปนำเสนอเลยก็ได้ครับแต่ว่ามัน มันไม่สวย เอามาทดสอบดูอีกทีนะครับตอนนี้เรามาทดสอบ
ธรรมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนการศึกษาชั้นตรี
เห็นไหมครับ เห็นสีเห็นเห็นไหมครับนี่นี่รูป
ปัญหาถามตอบวิชาธรรมวิภาคหมวดสองนะครับการศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษานะครับ
รูป วิดีโอ ของผู้บรรยาย ก็เห็นเห็นไหมครับ
ปัญหาทั้งหมดมีด้วยกันจำนวนเท่านี้กี่ข้อก็แล้วแต่
เห็นหน้าผู้บรรยาย ดูหน้าต่อไปครับ
หาข้อที่ งานพลาดก็ขาดทำ
เร็วๆนะครับ
สองไว้
โอเคครับเนี่ยเราตรวจสอบแล้วทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้พร้อมที่จะ นำออกเป็นไฟล์วิดีโอไปเผยแพร่ใน YouTube หรือ Facebook ได้นี่คือส่งออกเป็นวิดีโอนะครับคลิกตรงนี้เลยนะครับ ช่องแรกคือมันให้เลือกขนาดวิดีโอถ้าใครมี Full เอช ดี คือสามารถบันทึกได้เป็น Full เอช ดี แต่ว่าไฟล์มันจะใหญ่แล้วก็อาจจะช้าและคุณสมบัติเนี่ยมันมันสูงมากความละเอียดสูงมากถ้าบันทึกได้ก็อยู่ที่ความสามารถสเปคของเครื่องนะครับแต่โดยทั่วไปก็แนะนำแค่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์พอแล้วนะหรือเจ็ดร้อยยี่สิบถ้ารุ่นเก่าๆเสร็จแล้วก็สร้างวิดีโอก็ไปบันทึกว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ขอเลือกเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันเอาเดสก์ท็อป เดสก์ท็อปนะ บันทึก ตัวนี้ด้านล่างมันก็บอกว่ากำลังสร้างวิดีโออัดคลิปสอน PowerPoint อยู่ ถ้าเราคลิปเราเยอะห้าสิบข้อก็ต้องรอสักนิดหนึ่งบางทีอาจจะต้องไปหลับสักตื่นหนึ่งหรือไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายนะครับมันก็จะ บันทึกพอบันทึกเสร็จแล้วเราไปดูที่ไหน บันทึกไว้แล้วที่หน้าเดสก์ท็อป เรามาดูตัวอย่างที่เรามาดูตัวอย่างที่เราบันทึกไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับอัดคลิปวิดีโอ
พร้อมนะครับเราก็จะมาเริ่มอัดคลิปวิดีโอสอน PowerPoint แบบเห็นหน้าผู้สอนเริ่มจาก PowerPoint สองพันสิบเก้า ส่วน เองครับ
โอเค
ต้องการ ใช้อะไร
โอเคครับใช้ได้ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกอย่างก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับว่า ครูพระหรือครูสอนวิชาพุทธศาสนาหรือแม้แต่สอนวิชาอื่นๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ธรรมสวัสดีครับจากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาธรรมสวัสดีครับ